สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ กล้อง Canon EOS M10 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้อง มิลเลอร์เลส ของ Canon นะครับ ที่เปลี่ยนเลนส์ได้นะ กดตรงนี้เปลี่ยนเลนส์ สำหรับตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็จะเป็นทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ เปิดให้ดูเนาะ เปิดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าตั้งค่าเลนส์ไปที่ตำแหน่งถ่ายภาพ กดเอาขึ้น แล้วก็หมุนเลื่อนไปที่ระยะเลนส์สำหรับเลนส์ตัวนี้เนี่ยระยะจะอยู่ที่ 15 ถึง 45 นะครับ ทีนี้ก็มาดูตัว body นะครับ ด้านล่างแบตอยู่ด้านล่างเปิดอย่างนี้ มีตัวล็อกตรงนี้ โอเค ส่วนใส่เมมก็อยู่ข้างๆนะครับ ก็มีช่อง HDMI เมมก็จะเป็น SD card ปกตินะ ก็จะมาเลือกโหมดกันก่อนนะครับ โหมดตรงนี้ก็จะมีโหมด M โหมด AV โหมด TV โหมด P ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นโหมด auto นะครับ อัตโนมัติ เราก็เลือกแค่ว่าเราจะถ่ายแบบไหนนะครับ ก็จะมีเซลฟี่ ถ่ายบุคคล ถ่ายวิว ถ่าย macro ถ่ายกีฬา ถ่ายแบบกลางคืน ถ่ายอาหารก็จะเป็น auto หมดเลยนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับตัว Canon ที่เป็น Compact นะ ผมจะใช้โหมดพวกนี้เนี่ย เพราะว่าผมอยากได้สีจากตัวกล้องเลยที่มันคล้ายๆสีฟิล์มหน่อย แล้วก็ผมจะใช้เป็นโหมดตัวนี้นะครับ สร้างสรรค์ตัวนี้ เสร็จแล้วถ้าเราอยากปรับแต่งเพิ่มเนี่ย เราก็กดปุ่ม Q นะครับ อย่างอันแรกนะครับก็จะเป็นแบบถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ก็เราสามารถปรับระยะชัดระยะเบลอได้นะ สำหรับคนที่แบบไม่มีความรู้เรื่องรูรับแสงอะไรเงี้ยครับ หรือว่า speed shutter อะไรเงี้ยครับ มันก็จะง่ายหน่อย เขาจะทำให้เราใช้งานง่าย เราอยากได้หลังเบลอ ปกติเราก็ต้องปรับ F ให้กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวนี้เขาทำให้ง่ายโดยการบอกว่าอยากได้ชัดเยอะไหม หลังเบลอเยอะไหมอะไร ลองดูมันก็จะปรับให้เรานะ เห็นไหม ถ้าเราเลือกเบลอมันก็จะเริ่มเบลอละผมเลือกชัดสุด ปกติถ้าถ่ายพวก street เนี่ย เราจะเน้นชัดเกือบทั้งภาพเนาะ เพราะว่าเป็นการเอา subject 2 อันด้านหน้ากับด้านหลังมารวมกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นปรับชัดเบลอเนาะ อันที่2ก็จะเป็นปรับความสว่าง มืดสว่าง ปรับ contrast ความเปรียบต่างของสี อันนี้ก็จะเป็น saturation อันนี้ก็จะเป็นโทนสีนะครับ โทนร้อน โทนเย็น นี่ก็จะเป็นปรับโทนสีนะครับ ก็จะมี Black and White นี่โทนสีซีเปียสีน้ำตาล สรุปให้ก็ตรงนี้ก็คือปุ่มเลือกโหมดเนาะถ้าจะเปลี่ยนไปโหมด manual หรือว่าปรับตั้งเองก็จะอยู่ด้านบนนะ สังเกตดูลูกศรตรงนี้ เลือกนี่มีลูกศรข้างล่างเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไปโหมดอย่างนี้ ต่อไปก็ปิดกล้องนะครับ ก็หมุนเลนส์กลับมาที่เดิม ปลดล็อกตรงนี้ ดันขึ้น หมุนมาตรงนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็กดปิดตรงนี้นะครับ ปิดเรียบร้อย เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นเอากล้องออกไปถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดูนิดหน่อย รอติดตามกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ